กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับพบพ้อกันคือเก่าครับฟลุ๊คตี้พาแซ่บครับมื้อนี้มื้อนี้ก็ได้เป็นอ่อมเนื้อ <laughs> หลังจากอ่าห่างหาย อ่าไปสามมื้อครับพี่น้องครับอ่าติดธุระกับอ่าบุญ บุญเมื่อวานนี้ก็บุญ บุญมันเห็นโงมครับก็เลยบ่ได้เฮ็ดครับพี่น้องครับข้าวไก่ไปปั๊มก็เลยบ่ได้เฮ็ดครับ <laughs> มา โอ้โห นี่ ข้าวเหนียวเฮาคือเก่าครับ มาโอ้ย สมชื่อข้าวเหนียวครับเหี่ยก็บ่ออก มา โอ้ย ห่างหายกะบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งอีกแล้วครับเฮ็ดหม้อบักใหญ่ อืมเป็นเนื้อเศษครับเนื้อติดมัน อืมเฮ็ดเองแซ่บเองครับ ผักแก้มกะ ผักโชครับเป็นใบสะเม็กกับอ่ะ ต้นหอมก็ใส่ในนี้แล้วครับ เบิ่งแต่สีน้ำครับพี่น้องครับ ตำใส่พริกแห้งมันจะหอมครับ อ่า <laughs> ผมครับพี่น้องครับ <laughs> สีดาครับ เนื้อจะดีอ่อนซ้อนครับ จักสิแซ่บบ่ฮู้ครับ <laughs> ของแก่คาวครับ เนื้อถ้าจะไปอ่อมเนี่ยต้องเป็นเนื้อเศษครับหรือว่าเนื้อติดมันแบบนี้ ถ้าไปเอาเนื้อจุเนื้อแบบย่าง มันบ่ค่อยแซ่บครับ เนื้อแบบนี้เอาไปโยยก็แซ่บครับคล้ายๆโยยไก่ โยยไก่โยยหมู ต้องเป็นเนื้อติดเอ็นเอาไปโยยสิแซ่บครับ อืม อืมผัก ผักอยู่นี่ก็เหี่ยวครับ ผักกาดหิน มากินกับลาบปลาเมื่อก่อนครับ ก็เลยเหี่ยว เป็นลาบปลาปลาจีนครับ อยู่ซื่อกระโดดขึ้นเรือก็เลยได้ลาบครับ <laughs> ติดมันแบบนี้ครับ ผู้ใดมักติดมันคือผมนะครับผมจะมักแบบติดมันครับ ถ้าจุเนื้อก็ต้องมีมันแทรก ผมว่ามันจะมันครับมันหอม เนื้อเนี่ย กินได้ทุกยามครับ วันนี้ ไปบุญ เพิ่นก็มากินข้าวว่าครับ ไปหาเพิ่นก็มีแต่เนื้อครับ ไปบุญบ้านใด ข้าวปุ้นกับเนื้อนี่บ่ขาดครับ แต่ละบ้านต้องมีครับเนื้อ <laughs> เอออีสานบ้านเราครับ เมื่อวานนี้ก็ไปจุ กับอ่ารอยเลือด มามื้อนี้ก็ มาเฮ็ดอ่อมอีกแล้วเด้ครับ นี่ครับ โอ้จามครับบางอย่างนี่ <laughs> น้ำข้นเข้มข้นดีครับ หอมน้ำปลาร้า อืม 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 โอ้ <coughs> อืม สำลักครับ เข้มข้นหลาย <coughs> น้ำ <coughs> น้ำขึ้นสมองครับ <coughs> โอ้คำสุดท้ายครับ ต้องกินชุดบ่อยู่ ต้องได้เซาเองครับ สำลักบ่เซาอยู่ครับ มา โอ้ สุดยอดครับ น้ำหลายๆอ่าน้ำขาวๆมันบ่ค่อยเข้มข้นครับนี่ต้องแบบนี้ อืม สดนี่โอ้นัวครับเหมือนเนื้อติดเอ็นเนื้อติดมันครับ ต้องกินแบบนี้ถ้ากินแบบ บ่ติดเอ็นบ่ติดมันเนี่ย มันบ่แม่นเนื้อเนื้ออ่อมครับ ถ้าอ่อมเราเอามาเฮ็ดแบบนี้มันจะแซ่บครับ มีมันเอ่อแทรกเล็กเล็กน้อย โอ้ แซ่บครับพี่น้องครับมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามครับช่องฟลุ๊คตี้พาแซ่บอ่าคลิปหน้าที่เราจะเฮ็ดหยังก็ฝากติดตามนะครับ บ่ได้ลงหลายมื้อก็ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อครับพี่น้องครับ อ่า ติดธุระครับ <laughs> เลยบ่ได้เฮ็ด ก็สิเฮ็ดแล้วเนี่ยครับพี่น้องครับเริ่มได้เฮ็ดละ เอาครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ